Feel the fire inside.
สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ อยู่ในอ่าโลกกลับหัวนะครับผมหรือว่า Flip World นั่นเองนะครับ โอ้โห ปวดหัวนะครับผม แบบนี้นะครับก็เป็น Some Serve You May Need Good Luck ครับผมเขาบอกว่าให้เราผจญภัยในโลกดีนะครับ ขอให้โชคดีครับผมก็นี่เลยครับ Welcome to World Flip นะครับ by Super D นะครับผม นี่ครับ เขาจะเอาบล็อกมาให้เราครับผมกับทอสนะครับ ให้เราแบบว่าแบบใช้ชีวิตอ่ะเออแต่อันนี้ผมแค่รีวิวนะครับเพราะว่าถ้าใช้ชีวิตจริง ๆ มันจะยากมากนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทัวร์ map กันเลยดีกว่าครับผมดู โอ้โห ลงน้ำแบบเขาทำให้น้ำมันลอยได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้มันจะแบบ มันจะดูลำบากนะครับ <laughs> มันจะแบบไม่ค่อยชินครับผมนี่ครับ ต้องดูอย่างนี้ครับผม มันก็จะพอได้อยู่นะครับ แต่มันเงยไม่ถนัดครับผม เอาจริงๆ มันจะไม่ถนัดนะครับ ก็นี่เลยครับผม ผมต้องใส่ใส่ยา night potion นะครับ ไม่งั้นมันจะโคตรมืดเลยครับผมนี่ครับ สมมุติถ้าเราปล่อยตัว โอ๊ยกดผิดกดผิด มันสลับกับที่เราเคยเล่นไง นี่ครับ เราจะลองบินดูเมืองนะครับ เขาทำให้ดินอะไรมันกลับหัวหมดเลยนะครับผม กลับหัวจากโลกจริงนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ มันแบบมันกลับหัวเออ มันต้องเงยอย่างเงี้ยมันถึงจะเห็นนะครับ เดี๋ยวเราลองสมมุติถ้าเราปล่อยตัวนะครับ มันจะบินเลยครับผม แบบนี้นะครับ ฟูแม่งบินขึ้นไปเลยครับ ห้ามปล่อยเด็ดขาด นี่ครับ ขนาดต้นอ้อยยังกลับหัวครับ โอ้โหต้นอ้อยยังกลับหัวครับผม อืม มันบังคับยากนิดนึงนะครับ นี่ครับ ป่ากลับหัวหมดเลยครับผม เขาทำยังไงก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอ้โห ดูน้ำ น้ำถึงก็ลอย อ๋อ อันนี้น้ำ น้ำไม่กลับนะครับ <laughs> น้ำไม่ยอมกลับครับผม นี่ครับผม ทัวร์ map นะครับ ทัวร์ map งอ ก็สำหรับใครที่อยากเล่น map นี้นะครับ ก็ไปโหลดกันได้ทางใต้คลิปเลยครับผม เอาจริงๆ เราต้องกินน้ำยามืดนะครับ ไม่งั้นมันจะ มันจะโคตร โคตรมืดอะเออจริงๆ เดี๋ยวเราจะลองกินนมดูนะครับ โคตรมืดครับผม นี่เลยครับ นี่เลยฟืบ โอ้โห เห็นอะไรไหมล่ะ โคตรมืดเลยครับ ต้องกินยานะครับผมนี่ครับ ไม่งั้นมันจะมืดมากครับผม คนสร้างแบบนี้คิดยังไงวะทำให้โคตรมืดเลยครับ ก็ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้เยอะๆมันจะแหลกนะครับ เดี๋ยวขอถอยออกก่อนแล้วกัน เพราะโลกมันกลับหัวครับ ก็เลยแหลก เอ้ย ใครส่งไลน์มา ใครส่งไลน์มาครับผม โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แค่มารีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากเอาไปเล่นแบบ Survival หรือผจญภัยนะครับ ก็ ไปลองเล่นกันได้นะครับผมใน map นี้นะครับ แม่งโคตรปวดหัวเลยครับ ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับผม เป็นยังไง โอ้โห ปวดหัวสิครับรออะไร โอเคครับก็เดี๋ยวลิงก์ map อยู่ใต้ description เลยครับผมสำหรับใครที่อยากเอาไปรีวิวนะครับ ดูใต้น้ำยังกลับหัวครับผม กลับหัวหมดทุกอย่างเลยครับ นี่ครับจุดเกิดของเราครับผม อือหือเขาแบบให้บล็อกมาใช่ไหมแล้วก็ให้เราต่อไปตามต้นไม้นะครับ ถ้าต่อผิดนี่ถึงก็ลอยเลยครับผม ลอยออกหลุดโลกนะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ see you again see you ในคลิปครับผมจุ๊บๆนะครับ ปวดหัวครับ เล่นนานๆนี่เริ่มปวดหัว มันไม่ค่อยชินอ่ะเออ มันเงยหน้าไม่ได้ได้ไง มันต้องก้มอย่างนี้นะครับ มันสลับกันนะครับ โอเค เจอคลิปหน้าครับผม see you again ครับ จุ๊บๆโอ้โหดู จากมี เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ย อ๋อหญ้ามันไม่กลับหัวนะครับ ถ้าหญ้ามันอยู่นานๆมันจะหลุดแบบเมื่อกี้ใช่ไหมโอ้โห เมื่อกี้เห็นหญ้าหลุดไหมครับผม หญ้าแม่งหลุดเป็นแถวเลยครับ นี่ครับเห็นไหม หญ้ามันอยู่ไม่ได้ครับผมดูดิ หญ้ามันจะแตกนะครับ มันกลับหัวไงครับ โอเค ก็ยื้อเวลาไปนานแล้วครับ ก็ เจอคลิปหน้า จุ๊บๆ บ๊ายบาย